สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้หมอบิวก็จะมารีวิว Oracle Card นะคะ เป็นสำรับใหม่ที่ได้มาวันนี้นะคะ ฝากเพื่อนซื้อมาจากส่งมาจากกรุงเทพนะคะ ก็คือ The Sacred Self-Care Oracle นะคะ ก็สำหรับนี้นะคะอยากได้มาสักพักหนึ่งแล้วราคา แปดร้อย กว่าบาทนะคะ แต่ว่าจ่ายจริงๆก็จะ เจ็ดร้อย กว่าบาท แล้วก็เท่าที่ศึกษาดูข้อมูลเนี่ยนะคะ ก็พบว่าคิโนคุนิยะเนี่ยจะถูกกว่าถูกกว่าที่เอเชียบุ๊กด้วยนะคะสำหรับสำรับนี้นะขณะที่เราซื้อนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดด้านในกล่องนะคะว่าเขาให้อะไรบ้างนะคะ เนื้อกระดาษเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็หน้าไพ่แต่ละใบเป็นรายละเอียดอะไรนะคะ ก็มาแกะรีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้เป็นด้านข้างกล่องนะคะ ก็จะมีความออกแบบแบบสวยงามนะคะ น่ารักจะพูดอย่างนี้ก็ได้นะ พูดได้เต็มปากเต็มคำก็เป็นชุด Oracle Card ที่น่ารักชุดหนึ่งที่สาวๆนะคะ ควรมีแม่หมอสาวๆควรมีนะคะ เอาไว้แนะนำให้ลูกดวงนะคะ อันนี้ก็เป็น guidebook นะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในเล่มกันนิดนึงนะคะ ว่าเขาบอกอะไรบ้าง ที่แน่ๆแต่ละสำรับเนี่ยก็จะมี character เออไม่เหมือนกันนะคะ มี concept ของเล่มไม่เหมือนกันเราก็ต้องเปิดดูนิดนึงว่า concept ของเล่มนี้นะออกไปทางแนวไหนนะคะ ปรากฏว่ามันก็ออกไปทางแนวที่เกี่ยวข้องกับจักระสีออร่าต่างๆนานา แล้วก็วิธีดูแลในแบบของผู้หญิงอะค่ะว่าผู้หญิงควรจะดูแลตัวเองในแบบของ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อ positive energy แบบไหนอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นตัวผู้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 ออกแบบ artwork นะคะนะ คุณทาเทียนานะคะ แล้วก็ด้านหลังถัดมาเนี่ยก็จะเป็นคนนี้เป็นเป็นผู้เขียนเลยล่ะค่ะ นะคะ ชื่อว่าคุณจิวพายออกแบบเอ่อออกเอ่อออกเสียงผิดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็สำหรับ guidebook ก็ดีดีมากนะคะอืมต้องอ่านแล้วก็ ทำความเข้าใจนิดนึงนะมาถึงตัว Oracle Card กันบ้างนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็ก็เออ จะบอกว่ามันน่ารักอ่ะ มันมีความแบบ กรุบกริบอะไรบอกไม่ถูกเลยนะ แล้วก็เนื้อกระดาษนะคะ เนื้อกระดาษเนี่ยไม่ไม่ไม่หนาไม่บางจนเกินไป แล้วก็ไม่มันจนเกินไปนะคะ โอเคค่ะ ใบที่หนึ่งค่ะ Abundance Planning นะคะ เอ่อต้องเขียนแผนแผนความอุดมสมบูรณ์ของเรานิดนึง Alone Time ค่ะ บางช่วงเราก็ปลีกวิเวกได้บ้างนะคะ Aroma Therapy ค่ะ บางช่วงควรที่จะสูดดมกลิ่นหอมนะคะ ใบที่สี่ Be Still บางช่วงเราก็อาจจะต้องนิ่งๆ อยู่กับตัวเองนอนนะคะ บางช่วงก็ Beauty Ritual นะคะทำพิธีกรรมนะคะ เกี่ยวกับความสวยงาม ใบที่หก Build strength นะคะ สร้างความแข็งแกร่งนะคะ ใบที่ เจ็ด Burning Bowl Ritual พิธีกรรมบูชาไฟนะคะ แบบนี้ค่ะ ใบที่ แปด Chanting ก็คือการทำสมาธิแล้วก็สวดมนต์อ้อนวอนนะคะ ออกเสียงสวดมนต์นะคะ ใบที่ เก้า Clean your space ก็คือทำความสะอาดพื้นที่ที่อยู่อาศัยของเรานะคะ ใบที่ สิบ Clear your energy file นะคะ ปรับสนามพลังงานนะคะ ปรับสนามพลังงานรอบๆตัวเรา ใบที่ สิบเอ็ด Connect with Crystal ก็คือจูนพลังงานกับคริสตัลนะคะ Connect with fire นะคะ จูนพลังงานกับระหว่างตัวเราแล้วก็กับไฟอะไรอย่างนี้ค่ะ Connect with the earth เออพาตัวเองไปจูนกับกับโลกใบนี้กับพื้นดินกับป่าไม้นะคะ Connect with your ancestor อันนี้จูนถึงบรรพบุรุษค่ะ Connect with your womb นะคะ ก็คือ womb นี่แปลว่าครรภ์น่ะ มันมดลูกครรภ์อะไรแบบเนี้ยเออสิบหก make an altar อืม altar คือหิ้งบูชานะคะ สิบเจ็ด create art ออกแบบศิลปะวาดภาพอะไรแบบนี้นะคะ สิบแปด dance ค่ะ เต้นเลยค่ะ เต้นเลยนะคะ สิบเก้า ค่ะ deep breathing หายใจเข้าออกลึกๆ ทางธรรมก็อานาปานสติเลยนะคะ ใบที่ ยี่สิบ dream journal ค่ะ เขียนออกมานะคะ นะคะ ใช้วิธีเขียนเนาะ ยี่สิบเอ็ด drink tea นะคะ ดื่มชา <laughs> ชงชาดื่มชา ยี่สิบสอง energy work อันนี้พูดถึงเรื่องจักระโดยตรงเลยนะคะ ยี่สิบสาม family ค่ะ ความอบอุ่นของคนในครอบครัวด้วยกัน บางทีเราก็ต้องการเนาะ flow like water เอ่อ ebb and flow นะคะ flow like water ยี่สิบห้า ground yourself ค่ะ แล้วก็ ยี่สิบหก health check up บางช่วงผู้หญิงอย่างเราก็ต้องเช็คสุขภาพร่างกายนะคะ ยี่สิบเจ็ด ต้องต้อง hydrate คือบางทีขาดน้ำก็ต้องดื่มดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ยี่สิบแปด intuition เพิ่มระดับความหยั่งรู้ ญาณหยั่งรู้นะคะ ยี่สิบเก้า journal เขียน journal เนี่ยคือเป็นอะไรที่น่าทำนะ look for the fairies นะคะเอ่อมองให้เห็นนางฟ้า <laughs> อะไรแบบนี้นะ look to the star มองขึ้นไปที่ดวงดาวเลยนะคะ แบบนี้ในยามค่ำคืนออกไปยืนมองดาวนะคะ สามสิบสอง make a meal ทำอาหารสนุกดีเหมือนกันนะคะ สามสิบสาม make a vision board บางทีนะคะ ความสำเร็จก็ต้องมี vision board เนาะ massage ค่ะ สามสิบสี่ ก็คือนวดนะคะ ตามจุดกล้ามเนื้อต่างๆ สามสิบห้า meditate นะคะทำสมาธิ สามสิบหก movement โยคะ หรือว่าออกกำลังกายเบาๆ หรือโยคะอะไรแบบนี้นะคะ สามสิบเจ็ด music ค่ะ ฟังเพลงหรือว่าเล่นดนตรีนะคะ สามสิบแปด nourish your temple ค่ะ สามสิบเก้า plan a vacation บางทีก็ต้องพักผ่อนเที่ยวบ้างนะคะ พบเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ สี่สิบ pressure นะคะ สี่สิบเอ็ด positive affirmation อืมอ๋อใบนี้นะ ใบนี้คือคุณจะมีคำพูดในเชิงบวกอะที่เราจะต้องพูดบ่อยๆ กับตัวเองอะพูดกับตัวเองบ่อยๆนะคะ สี่สิบสอง read ค่ะ อ่านหนังสืออ่านเรื่องที่มันบวกๆนะคะ สี่สิบสาม rest ค่ะ พักนอนเลยนะคะ นอนเลยไม่ต้องคิดอะไรนอนสบายๆเลยนะคะ แต่ว่านอนแล้วตื่นนะคะ สี่สิบสี่ sex ค่ะ ก็ sex ก็ช่วยบางคนมีความสุขขึ้นนะ สี่สิบห้า sing ค่ะ ร้องเพลง มีทั้ง sing มีทั้ง dance เลยนะคะ สี่สิบหก soak in a bath คือแช่ แช่เท้าในอ่างน้ำนะคะ แล้วก็ สี่สิบเจ็ด sound healing เป็นพวกเรกิบำบัดนะคะ ใช้คลื่นเสียงบำบัดนะ เป็นศาสตร์ทางเลือกเรกินะคะ spend time with animal ใช้เวลากับสัตว์ สัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ spend time with friends ใช้เวลากับเพื่อนค่ะ นัดเจอเพื่อน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ ห้าสิบ sweet treat ก็กินอะไรที่มันหวานๆก็ดีเหมือนกันนะ ฟินดีนะคะ Sync with the moon เอ่อเชื่อมตัวเองกับพลังงานของพระจันทร์ new moon อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ห้าสิบสอง take a walk ค่ะเดินนะ เดินจ็อกกิ้ง เดินออกกำลังกายต่างๆ ห้าสิบสาม use your hands ห้าสิบสี่ watch a movie ก็ดูซีรีส์เกาหลีดูภาพยนตร์อะไรอย่างนี้ค่ะ ส่วน ห้าสิบห้า ใบสุดท้ายค่ะ write a gratitude list เอ่อเขียนคำขอบคุณในแต่ละวันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ